ด้านหน้าตู้ฟักเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะดูแล้วก็ศึกษาคู่มือการใช้งานข้อควรระวัง ต่างๆนะครับ ในนี้ก็จะบอกนะครับว่าการเก็บไข่ นะครับ เข้าตู้ฟักวิธีการฟักระยะเวลา การกลับไข่และการฟักไข่ การใช้งานตู้ฟักในช่วงอากาศร้อนนะครับฤดูร้อน ค่อนข้างที่จะฟักไข่ได้ยากนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาลูกไก่ฟักตัวนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆเราก็มีระบุไว้ในคู่มือ ลูกค้าได้รับตู้ฟักไปลูกค้าก็ตรวจเช็ค ตู้ฟักนะครับแล้วก็ศึกษา คู่มือการใช้งานให้ละเอียดให้เข้าใจนะครับติดขัดตรงไหนก็ โทรสอบถามทางร้านได้
ฉันขับเองได้
นะครับ ทุกตู้นะครับก็จะมีคู่มือติดนะครับทั้งหมด นะครับให้ลูกค้ารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น 30-50 ฟองนะครับ
ว่าเธอไม่ใช่คนที่ส่งจดหมายมาขู่
เนี่ย ข้างในนี้ก็จะมีหลอดไฟให้1หลอดนะครับขนาด60 วัตต์ นะครับพัดลม ขนาด4นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวขั้ว ไฟนะครับ ตะแกรงใส่ไข่ด้านล่างนะครับแล้วก็สายไฟ ลูกค้าได้ตู้ฟักไปเนี่ยลูกค้าก็เอาหลอดไฟนะครับ ก็หมุนเข้ากับขั้วไฟได้เลย ตู้ฟักไข่ทุกตู้พร้อมใช้งานนะครับเราเซตอุปกรณ์เซต ตั้งค่าต่างๆนะครับเรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าไม่ต้องที่จะไปตั้งหรือไปเซตอะไรใหม่นะครับใช้งานได้เลย นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นจุดเติมน้ำ นะตัวนี้คือจุดเติมน้ำ กรอกน้ำใส่ขวดนะครับแล้วก็มาเทนะครับเข้าไปในใต้ตู้ฟัก อย่าให้สูงจนถึงตะกร้านะครับข้างในจะมีตะกร้านะครับใส่ไข่ ก็อย่าให้สูงจนถึงพื้นตะกร้าแค่นั้นนะครับ ใส่น้ำเสร็จลูกค้าก็ เปิดเครื่องนะครับวอร์มเครื่องไปสักครึ่งชั่วโมง ลูกค้าก็เอาไข่เข้าฟักได้เลย นะครับการกลับไข่ ลูกค้าก็กลับ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับเช้ากับเย็น ถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็สามารถที่จะกลับได้มากกว่า2ครั้งนะครับแต่ว่าอย่างน้อยนี่คือ2ครั้ง นะครับการกลับไข่ เราก็แค่ลูบๆนะครับลูบๆให้ไข่มันหมุนนะครับ แค่นั้นระวังไข่แตก กระทบกันนะครับเราต้องค่อยๆหมุนแล้วก็ค่อยลูบนะครับ ครับการใช้งานแค่นี้นะครับแล้วก็ ตรวจเช็ค สภาพการทำงานของตู้ฟักนะครับ เป็นประจำ นะครับการทำงานของ ตู้ฟักนี่พออุณหภูมิถึง 37 37.3 นะครับ ชุดหลอดไฟก็จะติดนะครับ เพิ่มอุณหภูมิ พออุณหภูมิสูงจนถึง 37.5 หลอดไฟก็จะดับนะครับ เพื่อที่จะตัดอุณหภูมิไม่ให้สูง เกินไปนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการฟักไข่เนี่ยคือ 37.5 องศา บวกลบ ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราเซตค่าตัวควบคุมอุณหภูมิให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็การเช็คการทำงานของตู้ฟักว่าปกติหรือเปล่านะครับ เราก็มาดูที่ ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับว่า มัน 37.3 ไฟติด 37.5 ไฟดับหรือเปล่านะครับ แค่นั้น นะแล้วก็กลับไข่นะครับ เติมน้ำ เช็คน้ำนะครับ ทุกวันว่าน้ำลดลงไหมนะครับ ห้ามน้ำแห้งเด็ดขาด ในการฟักนะครับ เติมวันเว้นวันก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าสำคัญว่าอย่าให้น้ำแห้ง ส่วนตัวควบคุมความชื้นนะครับ ก็ให้อยู่ที่ 30-80% นะครับ อยู่ช่วงความชื้นประมาณนี้นะครับ 30% นะครับถึง 80% นะครับ อยู่ช่วงนี้ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่จะ กลัวว่าความชื้นต่ำกว่า 30 หรือสูงกว่า 80 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ความชื้น มันไม่ได้ สำคัญขนาดนั้นนะครับสำคัญที่ว่าน้ำภายในตู้ฟักอย่าให้มันแห้ง นะครับ กับมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะ ช่วยเพิ่มอัตราการฟักให้ดีขึ้นนะครับ โดยการหาขวดฟ็อกซี่นะครับ ขวดสเปรย์นะครับ ใส่น้ำมาเนี่ยฮะที่ผมใส่ในเครื่องมือเนี่ยครับใส่ในคู่มือไว้นะครับเนี่ยครับ เทคนิคตรงนี้ ก็มาฉีดเป็นฝอยละอองเช้าเย็นนะครับ เข้าไปในภายในตู้ฟักเพื่อที่จะ เพิ่มความชื้นนะครับเพิ่มความ นิ่มของเปลือกไข่ให้ฟักออกมาง่ายนะครับ ลูกไก่ไม่ตายภายในไข่นะครับเนี่ยเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกค้าก็ สามารถที่จะ หาขวดสเปรย์นะครับ ใส่น้ำนะครับแล้วมาฉีดนะครับ ฉีดเสร็จก็ เอาวางไว้ด้านในตู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องวางไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิให้มันเท่ากับภายในตู้นะครับ เวลาฉีดเข้าไป นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ง่ายๆในการใช้งานตู้ฟักไข่ ครับผม ท่านไหนก็ อยากได้ตู้ฟักนะครับ ประจำคอกประจำฟาร์ม นะฮะก็ลองสั่งนะครับไปใช้งานดู นะครับ โอเคครับ